สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นสายมากๆ ตื่นสายแบบสายมากๆ แล้วก็เพลินทอดไข่ดาวให้กิน แล้วกูก็เอาแกงกะหรี่ที่เหลือจากเมื่อวานมาราดกินนะ จริงๆวันนี้มันไม่มีแผนอะไรเลย เพลินก็ไม่มี task อะไร กูก็เลยนั่งเรียนนั่งดูนู่นดูนี่ไป แล้วก็เรียน Python อะนะ แล้วก็แบบจริงๆอะ Python อะกูใช้อยู่แล้ว แต่ว่าเอามันมาแบบจัดระเบียบเหมือนไอตอนก่อนหน้านี้ที่กูทำกับ Flutter นะ แล้วทีนี้ไอโปรเจกต์ Flutter ที่ทำก่อนหน้านี้จะลองโคลนลงมาแล้วใช้บนไอคอม Acer บน PC ที่เป็น Windows ไอ้เหี้ยมัน run simulator run กับ simulator ไม่ได้เว้ยกูงงเหมือนกัน แต่ว่าบน Mac อะมัน run กับ simulator ที่เป็นไอ iOS ได้นะ แล้วก็ Android ก็ run ได้ด้วยบนเครื่องนั้น แต่ตรงนี้ run ไม่ได้ก็เลยกำลัง config ลองแก้ดูก่อน แล้วก็เพลินๆอยากออกไปข้างนอกนิดนึง เหมือนแบบอยากได้ feel เที่ยว แต่ว่าไม่รู้ไปไหน แล้วเราก็เลยกลายเป็นคนขี้เกียจกันถูกปะจะออกไหมเนี่ย
แล้วแต่ปะ
ปาล์มขอ run ไอ้นี่ให้ได้ก่อน ถ้า run ได้แล้วมันจะได้ไป dev ต่อที่ข้างนอกได้ ถ้า run ไม่ได้มันก็แอบกังวลเหมือนกัน แต่ว่านี่บ่ายแล้ว ถ้าไม่ออกก็เราก็จะไม่มีที่จอดรถตอนกลับมาปะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะ เริ่มวันกันไปแบบนี้ อิ่มอร่อยมาก ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยตอนเช้า
มาตามมา เดี๋ยวจะพาไปร้านกาแฟ แถวแถวศาลายานะ พูดอย่างนี้ทีไรไม่ได้ไปสักทีเลย
ไม่
มันจะปิดหรือเปล่า จะมีที่จอดรถหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเรา
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ชื่อร้าน CMD
CMD คืออะไร
Comandante
Command Line ยิ้มแหละ
เห็นไหมความชอบพูดอย่างเงี้ย
เอาไป
มันจะไม่ยิ้มแล้ว
ใส่แว่นไหม
มันไม่ชัดสักทีเลยอะใครมีวิธีเช็ดแว่นแจ๋วๆจริงๆเพิ่มคอมเมนต์นะข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราออกจากร้านแล้ว จริงๆร้านเขาตกแต่งสไตล์แบบออกธีมนะ ออกแนวธีมแบบ CMD แต่ว่าตัวรสชาติกาแฟกูชอบ แต่ว่ามันคงไม่ได้ว้าวแจ่มซ่าขนาด LC อะนะโทษที
ธีม CMD คืออะไร
CMD อ่ะมันคือโปรแกรมเบสพื้นฐานของ Windows
ไม่แล้วธีมคืออะไร ไม่เห็นเข้าใจเลย
เห็นไอ้จุดๆตรงนั้นปะขาวดำอ่ะ
ตรงไหนจริงเหรอตรงผนังอะเหรอ
ตรง ก็ขาวดำมันคือเหมือนสวิตช์ไฟเปิดปิด01ไง แล้วก็ไอเนี่ย CMD ก็เขียนแบบนี้เลย แล้วก็มันจะมี trackbar เนี่ยที่เป็นโลโก้ของเขาอะ ก็เป็น track เวลาที่เราแบบเปิด command line หน้า command line หน้าดำๆอะ ก็เป็นแบบนี้เลย
คอมเสีย
คอมไม่ได้เสียมันเอาไว้ทำงาน โอ้ย เราจะกลับไปที่ห้องนะ แต่ว่าบรรยากาศมันโอเคนะ เหมาะกับ
มันเงียบเลย
เงียบนั่งทำงานพอได้
มันเงียบหรือเพื่อนใส่หูฟัง noise cancelling
แต่ก็มันบรรยากาศมันโอเค มันอยู่ที่ลูกค้า ถ้าลูกค้าเสียงดังก็จะเสียงดัง ซึ่ง ก็มีลูกค้าเสียงดังนิดหน่อยนะเมื่อกี้ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเรา กลับห้องกัน เดี๋ยวไม่มีที่จอด เราเพิ่มรีวิวไซมัสกัสให้หน่อย
พามัสกัสเจลลี่
เจลลี่
มันหวานนะ
อืม
แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เพิร์นได้กินองุ่นชัยมัดกัน
อืม
แล้วเพิร์นก็รู้สึกว่านี่มันคือองุ่นที่พวกกลิ่นองุ่นทำเป็นกลิ่นนี้นี่เองเพิร์นเจอตัวการแล้ว
อ๋อ
ซึ่งไอ้กลิ่นองุ่นแบบนั้นคือสิ่งที่เพิร์นไม่ชอบเลย
มันก็เลยทำให้เฟิร์น
เพิร์นกินอันนี้ได้เพราะมันเป็นกลิ่นองุ่นแบบนั้นที่อ่อนกว่าแล้วมันก็หวาน
อ๋อ
มันไม่แบบปึ้งเป็นองุ่นอย่างนั้นแต่เพิร์นเจอตัวการแล้วก็หวานดี
แล้วมัน หวานไม่เหมือนองุ่นทั่วไปไหม
คล้ายๆนะไปออกแนวว่าเปลือกหนากว่านิดนึง
อืม
แล้วก็หวานหวานแหลมอ่ะมีความหวานแหลม
แล้ว texture
texture ตอนที่ยังไม่ได้เอาไปทำอะไรแช่แข็งอ่ะก็เหมือนองุ่นทั่วไปอ่ะ
อืม
เนื้อไม่ได้แน่นมากแต่พอเราไปแช่แข็งอ่ะเนื้อมัน firm ขึ้น
อืม
แล้วเพิ่นไม่รู้มันเกี่ยวกับการแช่แข็งหรือเปล่าว่ารสชาติมันดูเข้มข้นขึ้นด้วยนะ
อืม
แบบนั้นแล้วพอมันแช่แข็งอ่ะมันก็จะเหมือนเจลลี่องุ่นเพราะข้างในมันไม่ได้แข็งปกติ
อืมอร่อยไหมซื้อมาราคาเท่าไหร่
199 1แถม 1ที่แมคโคร
เท่ากับเราได้สองอันเลยปะ อร่อยนะ รีวิวแต่มัดกัน
เป็นการแบบมื้อจบมื้ออาหารที่ดี
อืม
เมื่อกี้เห็นไปยัง
ขอนิ้วโป้งหน่อยขอนิ้วโป้งหน่อย อืม กินองุ่นเมื่อตอนเย็นนะ ก็ตอนนี้ค่ำมาน่าจะใกล้5 ทุ่มแล้ว กูดูนักสืบโปโรภาคที่3ที่เวนิสไป ยอดเยี่ยมตื่นเต้นนักสืบโปโรนี่มันชื่อเรื่องอะไรวะจำไม่รู้อะจำไม่รู้อะไรวะ จำไม่ได้ว่านั่นแหละอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้แต่เวนิสอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้เป็นโปสเตอร์นี้แล้วกันอ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวว่าจะพักผ่อนดู YouTube แล้วก็อาจจะไปตัดคลิปนี้วันนี้นะ วันนี้น่าจะพอเท่านี้ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันเปื่อยของเพลินอีกวันหนึ่ง ซึ่งมีความสุขดีมากเลย วันนี้กูมีความสุขมาก แบบกูแบบได้ทำสิ่งที่อยากทำแล้วก็ได้กินสิ่งที่อยากกินอะไรเงี้ยแค่นี้ก็มีความสุขอะแบบกิน ของไม่แพงมากแกงกะหรี่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโละละรู้สึกว่าใส่ผักอะไรเพิ่มไปก็เยอะเหมือนกันจริงๆกินแค่2วันก็คุ้มละเพราะว่ากิน2คนด้วยไงวันนี้คนมาช่วยหารแต่ว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายสำหรับแกงกะหรี่แล้วก็วันนี้เราไม่ลืมหอมเจียวด้วยวันนี้เราเอาหอมเจียวขึ้นมากินกับแกงกะหรี่ในเห็ดถุย ในแกงกะหรี่ที่ใส่เห็ดกรอบนี่เพลินเป็นคนคิดนะของกรอบของทอดเนี่ยมันเข้ากับแกงกะหรี่สุดๆเลยกรอบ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 แต่เพลินบอกว่ามันไม่มีกลิ่นเห็ดแต่ว่าก็ได้กลิ่นเห็ดนะ แต่นั่นแหละยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้